ครับก็เทปนี้จะเป็นเทปที่ไม่ได้ยาวมากแต่ผมว่าเป็น critical อย่างหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจว่า วิวรณ์จบไปแล้วแน่ๆนะครับจากเรื่องที่ว่า พระวิหารเนี่ย หลังที่3เนี่ยได้ <coughs> ถูกสร้างไปเรียบร้อยแล้วในอดีตนะครับสิ่งนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันที่ผมเพิ่งมาเจอบนเว็บบล็อกอันนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ที่เขาเชื่อเรื่องวิวรณ์เป็นเรื่องอนาคตเนี่ยเขายังเชื่อว่าวิหารหลังที่3ยังไม่ได้สร้างนะครับคือในคำทำนายใน พระธรรมเก่าหรือว่าพระคัมภีร์เก่าหรือว่าพันธสัญญาเก่าเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีคำทำนายว่าจะต้องมีการสร้างวิหารหลังที่3นะครับซึ่ง จากการที่เราอาจจะไม่ได้ค่อยเข้าใจไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์ของคนยิวมากนักเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรู้เนี่ย เราก็ยังรู้สึกว่า เหตุการณ์ที่บอกว่าทำลาย วิหารในปีค.ศ. 70เนี่ยเป็นการทำลายวิหารหลังที่2แล้วก็หลังที่3ยังไม่ถูกสร้างเพราะฉะนั้นแล้ว คริสเตียนที่เขาเชื่อเรื่อง อนาคตว่ายุคสุดท้ายจะต้องมาถึงเนี่ย มันก็คือมันไม่ใช่เพราะว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะ confirm ว่า สิ่งต่างๆที่ พยากรณ์ในพันธสัญญาเก่านั้นเนี่ยจบไปแล้วเพราะว่าวิหารหลังที่3เนี่ยได้ถูกทำลายไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูบทความนี้กันซึ่งเป็นบทความที่ไม่ได้ยาวมากนะครับก็แปลไม่ได้ยากมากด้วยแล้วก็ผมรู้สึกว่า เฮ้ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่เพิ่งรู้เหมือนกันว่า หลังที่3เนี่ยสร้างไปแล้วจบไปแล้วด้วยแล้วก็เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เขาเชื่อเรื่องอนาคตศาสตร์ว่าวิวรณ์ยังไม่จบเนี่ย แสดงว่าวิหารที่จะถูกสร้างขึ้นในอนาคตเนี่ยไม่ใช่หลังที่3แต่จะเป็นหลังที่4ซึ่งมันขัดแย้งกับคำทำนาย หรือคำพยากรณ์ในไบเบิลพันธสัญญาเก่านะครับเดี๋ยวเราจะมาดู บทความกันนะครับ บทความนี้เขียนเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2020 ก็คือวันศุกร์ที่ 17 เมษายน 2020 นะครับเขาตั้งคำถามว่า เยรูซาเล็มเนี่ยตกลงแล้ว มีพระวิหารเนี่ย2หรือ3หลังกันแน่นะครับ ก็เราเข้ามาดูเลยนะครับเขาบอกว่าในประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมีพระวิหาร3หลังในเยรูซาเล็มนะครับหลังที่1ก็คือวิหารที่ถูกสร้างด้วยกษัตริย์โซโลมอนนะครับเขาเรียกว่า Solomon Temple ก็คือวิหารของโซโลมอนนี่คือพระวิหารของพระเจ้าหลังที่1พวกเราทั้งหมดรู้ว่าวิหารหลังนี้เนี่ยกษัตริย์ดาวิดไม่ถูกอนุญาตให้สร้างโดยพระเจ้าเพื่อที่จะสร้างพระวิหารซึ่งถูกเรียกว่าบ้านของพระเจ้าแต่ว่า พระวิหารของพระเจ้าเนี่ย เป็นกษัตริย์โซโลมอนที่เป็นบุตรของกษัตริย์ดาวิดเนี่ยเป็นผู้สร้าง พระวิหารที่สง่างามซึ่ง เป็นการสร้างประมาณราวๆ10 ศตวรรษก่อน พระเยซูมาเกิดก็คือว่า10 ศตวรรษก็คือ 1,000 ปีก่อนที่จะเกิด คริสตศักราชนะครับก็คือว่า before Christ หรือว่า 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชแล้วก็พระวิหารหลังนี้เนี่ยก็ได้ยืนเด่นเป็นสง่าจนกระทั่ง 586 ปีหรือ 587 ปีก่อนคริสต์ศักราชเนี่ยเพราะว่ามันได้ถูกทำลายโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน แล้วก็มันได้ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงแล้วก็ได้ถูกเหมือนกับ ขนของมีค่าออกไปจากพระวิหารนะครับนี่คือวิหารหลังที่หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับทีนี้เขาบอกว่าวิหารหลังที่สองนี้ก็คือวิหารที่เซรุบาเบลได้สร้างขึ้นเขาเรียกว่าวิหารหลังที่สองขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือวิหารหลังที่สองของพระเจ้านะครับ ตรงนี้ประวัติสั้นๆว่าเซรุบาเบลเนี่ยได้นำ คนยิวกลุ่มที่หนึ่งกลับคืนมาจากการถูกจับเป็นเชลยในประเทศบาบิโลนนะครับวิหารหลังที่สองเนี่ยถูกสร้างขึ้น ต่อจากวิหารหลังที่หนึ่งโดยในปีประมาณ516 ปีก่อนคริสต์ศักราชหรือประมาณ70ปีหลังจากวิหารหลังที่หนึ่งได้ถูกทำลายลงถ้าคุณจำได้ในหนังสือของเอสราและเนหามีเนี่ยได้พูดถึงการสร้างกำแพงเยรูซาเล็มขึ้นมาใหม่และพระวิหารขึ้นมาใหม่ด้วยวิหารหลังที่สองนี้ได้ถูกทำลายโดย ชาวซีเรียน และ กษัตริย์ชื่อแอนทิโอคัสเอปิฟาเนสในปี168ก่อนคริสต์ศักราชนะครับ ผู้ซึ่งเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ทำลายพระวิหารเท่านั้นแต่ยัง เอาหมูเนี่ยมาเชือดลงในพระวิหารที่แท่นบูชาของพระเจ้าด้วยในพระวิหาร เขาเนี่ย mocking Judaism and this is how the term ก็คือว่าเหมือน mocking นี่ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะแต่ว่าน่าจะเป็นศัพท์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะว่าทำร้ายหรือว่าเยาะเย้ยศาสนายูดาห์ก็ได้นะน่าจะความหมายน่าจะประมาณนั้นแล้วเขาบอกสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ คือหมายถึงว่าการกระทำเช่นนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเกิดศัพท์คำว่าการกระทำที่น่าสะอิดสะเอียนได้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทีนี้ ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเก่าเนี่ย ดูเหมือนว่า มาลาคีซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายของพันธสัญญาเก่าที่คริสเตียนโปรเตสแตนต์ยอมรับกันเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ห่างจากเหตุการณ์ของมัทธิวเป็นเวลา 400 ปีเพราะฉะนั้นแล้ว เหตุการณ์ตรงนี้ที่บอกว่า 168 ปีก่อนคริสต์ศักราชเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนว่า หายไปจากการรับรู้ของคริสเตียนที่ นับถือนิกายโปรเตสแตนต์นะครับก็คือว่าเพราะว่าเหตุการณ์ตรงนั้นมันหายไป 400 ปีแต่ว่าถ้าเป็นนิกายคาทอลิกเขาจะมีหนังสือที่เรียกว่าอโปคริฟปาหรือว่าพระคัมภีร์สารบบที่2ซึ่งดูเหมือนว่าจะมี7เล่ม แล้วก็ใน7เล่มนั้นดูเหมือนจะมีอยู่ 2-3 เล่มผมจำไม่ได้ใน detail นะจะเป็นช่วงเวลาที่บันทึก สงครามต่อต้านคนต่างชาติอะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่อยู่รอยต่อระหว่าง 400 ปีนั่นแหละที่ไม่มีการบันทึกนะครับแล้วดูเหมือนว่าในอโปคริปปาหรือว่า พระคัมภีร์สารบบที่2เนี่ยดูเหมือนว่าไม่ได้เขียนด้วยภาษาฮิบรูเป็นภาษาต้นฉบับ ดูเหมือนว่าจะเขียนด้วยภาษาของภาษากรีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ด้วยเนื่องจากต้นฉบับของไบเบิลเนี่ยเขาไม่ได้เขียนด้วยฮิบรูเขาก็เลยเหมือนกับไม่ยอมรับว่าเป็นไบเบิลในพันธสัญญาเก่าเท่าที่ผมวิเคราะห์ออกมานะครับ แต่ว่าเป็นพระคัมภีร์สารระบบที่2ที่นิกายคาทอลิกหรือคริสเตียนคาทอลิกเขายอมรับว่าเป็นไบเบิลนะครับ ก็เป็นความรู้ประกอบนะครับ ทีนี้ วิหารหลังที่3เนี่ยก็คือวิหารของกษัตริย์เฮโรดที่สร้างขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันจะมีจุดที่ โต้แย้งกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่าเขาบอกว่าคนบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ ยอมรับหรือเรียกวิหารที่กษัตริย์เฮโรดสร้างว่าเป็นวิหารหลังที่3เพราะว่ากษัตริย์เฮโรดเนี่ยได้สร้างวิหารหลังนี้ ในลักษณะของการเหมือนขยาย รูปแบบของวิหารของเซรุบาเบล ถ้าคุณเรียกสิ่งนี้ว่าการขยายหรือว่าการถ้าในภาษาปัจจุบันน่าจะเรียกว่าการ renovate อาคารอะไรเงี้ย ซึ่งทำให้มันเวอร์อลังการขึ้นเนี่ยคุณ <coughs> ก็คงจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการ สร้างอย่างต่อเนื่องจากวิหารหลังที่2นะครับเฮโรดเนี่ยจริงๆแล้ว ได้สร้าง วิหารหลังนี้ให้ more grand คือยิ่งใหญ่ อลังการงานสร้างแล้วก็มีความ อลังการของความสง่างาม มากนะครับ such that the Jews including the disciple of Jesus Christ ก็คือจนกระทั่งเนี่ยคนยิวยังรู้สึกว่า วิหารหลังนี้มันเจ๋งอ่ะมันอลังการงานสร้างนะครับขนาดที่ สาวกของพระเยซูยังรู้สึกชื่นชมเลยว่านี่มันสวยงามแล้วก็ มันยิ่งใหญ่อ่ะเขาบอก beauty and glamour of the facade and the building structure คืออลังการงานสร้างฮะ structure คือโครงสร้าง พระวิหารหลังนี้ได้ถูกสร้างประมาณ100ปีหลังจากที่ พระวิหารของเซรุบาเบลพระวิหารที่สร้างโดยเซรุบาเบลเนี่ยได้ถูกทำลายหรือว่า tearing คือฉีกขาดลง โดยกองทัพซีเรีย และ วิหารหลังใหม่ก็คือ The Temple เนี่ย The Temple ก็คือวิหารของกษัตริย์เฮโรดเนี่ย ก็อลังการงานสร้างและถูกทำให้ครบบริบูรณ์ในปีคศ 64 ก็คือว่า ช่วงยุคขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยคงจะเป็นช่วงที่แบบสร้างต่อเนื่องไปเรื่อยๆคือมันสร้างแล้วมันใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่ามัน ยังไม่จบสิ้น ที่แบบ complete อะไรประมาณนี้ก็เขาบอกว่า complete หรือว่าจบสิ้นสมบูรณ์แบบในปีคศ 64 ประวัติศาสตร์บอกเราว่า กษัตริย์เฮโรดเนี่ยเขาได้จ้าง artist หรือว่าศิลปิน ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านช่างเนี่ยเข้ามา จำนวนมากแล้วก็ใช้คนงานมากกว่า10,000คนที่จะสร้าง ความอลังการงานสร้างของสถาปัตยกรรมเนี่ยเขาใช้คำว่า Grand Architecture นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าใจตามนี้นี่คือวิหารหลังที่3ที่เป็นวิหารของพระเจ้าที่ถูกสร้างนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณสนใจจะอ่านมากกว่านี้คุณก็สามารถคลิกตามลิงก์นี้ได้นะครับก็โดยสรุปแล้วเนี่ย วิหารที่ถูกทำลายไปในปีค.ศ. 70 ถ้าในมองที่แบบมุมมองที่มันควรจะเป็นเนี่ยก็คือวิหารหลังที่3ไม่ใช่วิหารหลังที่2เพราะหลังที่2ถูกทำลายไปแล้ว อาจจะเหลือซากปรักหักพังอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเอามาซ่อมต่อแต่ในบทความนี้เขาถือว่าเนี่ยคือวิหารหลังที่3เพราะว่ามันไม่เหมือนหลังที่2มันเหมือนกับทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างกว่าเดิมนะครับก็ โดยสรุปแล้วเนี่ย ก็คือ เป็นข้อสรุปของ บทความว่าเนี่ยจบแล้วคือถ้าเราเชื่อว่าการจบยุคหรือสิ้นยุคคือต้องมีวิหารหลังที่3เกิดขึ้นมาก่อนนะครับสิ่งนี้ก็คือเกิดขึ้นไปแล้วใน ศตวรรษที่1นะครับก็นี่คือจบบทความนะครับถ้าใครสนใจลองเข้าไปคลิกดูได้นะครับ โอเคขอจบบทความนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ